คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 นะครับอยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับ และเข้ามาที่ค่ายเกม นะครับ fungaming นะครับมาดูกันว่า fungaming หรือเกมตีตุ่นวันนี้ในเกมในค่ายเกมครับในค่ายเกม fungaming จะมีอะไรให้ดูให้เด็ดเด็ดดวงกันนะวันนี้ ไปครับผมจะพาไปดูเลยครับ จากที่เมื่อก่อนแรกๆนะครับเราไม่รู้ว่ามีอะไรนะหรือเคล็ดลับยังไงนะตอนนี้นะครับบวกเอาบวกเอานะมาดูกันนะเริ่มที่15บาทหรือ25ครับ25เลยครับเริ่มไปเลยนะ25บาท จากที่ผมบวกมาเรื่อยๆนะวันนี้ผมจะมาให้ดูกันว่า เล่นไม้ละ25บาทต้นทุน 1,300 บาทนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูกันโอ้ย โอ้ยไปครับ200โอ้ย ไม่ครับไม่ครับไม่ครับไม่นะ ถ้าตีอย่างนี้ครับ เอ้า เราตีนะเนี่ย โอ้ย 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 1,250ครับโผล่ขึ้นมาแล้วเห็นไหม ความ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะ ครับตีไปครับ อู้ของใครอ่ะ โอ้ของเขานะโอ้โห แบบนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหอยู่ลงอยู่เท่าทุนนะครับ 1,325 บาทนะตอนนี้ เราต้องหาลุ้นไปอีกนะ หาลุ้นไปอีกนะครับตอนนี้หาลุ้นไปอีกนะครับ โอเคครับไปเรื่อยๆครับ ไปครับวันนี้คงจะจบแค่นี้แล้วนะเหลือ150 บาทแล้วคงไม่กี่ทีครับ อุ้ย ไม่ใช่ของเราของเขาเนาะ อีกทีเดียวก็จบแล้ววันนี้ไม่มีเด็ดให้ดูนะจากที่บวกมาหลายๆวันวันนี้คงโดนเอาคืนนะครับ นะเดี๋ยวสู้กันใหม่คลิปหน้า นะครับ มีเด็ดให้ดูแน่นอนครับติดตามกันไว้นะครับกดถูกใจกด Subscribe กันไว้นะ ตัวเกมตัวนี้ครับตีตุ่น เป็นจังหวะเป็นบางจังหวะนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนจริงๆครับมาได้25เหลือ25 บาทครับทุน 1,300 <laughs> โอเคเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ